สวัสดีครับ วันนี้เราจะมารีวิวอุปกรณ์ถ่ายวิดีโอด้วย iphone สิบเอ็ด Pro ครับ อุปกรณ์ก็มีดังนี้เลย มีขาตั้งกล้อง ตัวจับกล้อง แคมตัวหนีบ แล้วก็ไมค์เป็นโหลดวิดีโอไมโครนะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นคลิปตัวหนีบ จะมาใช้หนีบไมค์ แล้วก็สายไอตัว adapt ตัวแปลงต่อชุดหูฟังนะครับ แล้วก็เป็นสาย Lightning ต่อสายหูฟังจาก iStudio แล้วก็มีสายต่อไมค์กับเข้าโทรศัพท์นะครับ แล้วก็ iphone สิบเอ็ด ที่ถูกตัดรูหูฟัง สามจุดห้า มิลไปนะครับ นี่เดี๋ยวเราจะเริ่มมาประกอบกันเลยนะครับ เริ่มแรก ต่อกลางก่อน ต่อตัวหนีบตัวจับโทรศัพท์เข้าขาตั้งกล้องนะครับ เดี๋ยวคลายนี้ออกมาก่อน ต่อเข้าขาตั้งกล้องนะครับ ชึบแล้วก็อ่ะอันนี้เสร็จไปหนึ่งอย่าง แล้วมาต่อ ต่อรูหูฟังนะครับ ต่ออย่างนี้หนึ่ง รอเจ็ดต่อแดปเข้าไป แล้วก็ไมค์อ๋ออะไรวะ ต่อสาย เนี่ย ต่อรูสองขีดเข้ากับตัวไมค์นะครับ เป็น ที อาร์ เอส แล้วก็สามขีดสามท่อนเป็น ที อาร์ อาร์ เอส ต่อเข้ากับหูฟัง แล้วก็มาเช็คกันนะครับ ว่าใช้ได้ไหมจากอุปกรณ์ ไปที่แอป Motive Audio ถ้าต่อแล้วยังไม่ขึ้นมันจะขึ้นเป็น Built-in ใหม่นะครับ เราโฟกัส โอเค เดี๋ยวเราต่อใหม่อ่าถ้าต่อติดจะขึ้นเป็น Ethanol ใหม่นะครับ แล้วเราลองเทสเสียง โดยการเคาะหรือเกาไมค์นะครับ โอเค อ่ะเรียบร้อย อย่างที่สองก็คือตัวนี้ หรือไม่ก็เป็นตัวนี้นะครับที่เราจะที่เราจะมาจับ ตัวใหม่กัน แต่ผมใช้เป็นตัวนี้ อะแดปเตอร์เอ้ยเป็นตัวแปลงง่ายๆ เป็นคลิปตัวหนีบราคาประหยัด ใช้ได้เหมือนกัน มาเริ่มประกอบกันเลย แล้วก็ หนีบ เป็นอย่างนี้ เดี๋ยว
นั่งรื้ออะบอกเลย